ดังนั้นวิชาอนุกรมวิธานหรือเรียกว่า taxonomy นะคะไม่ใช่เอาลำดับมาบวกกันนะมันเป็นวิชาที่ประกอบด้วยกิจกรรมสามอย่างคือการจัดจำแนกการตั้งชื่อและการระบุชนิดอ่ะพร้อมกันเลยนะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงวิชาที่โอ้ หลายๆคนนะคะเริ่มกลัวละนะคะชื่อวิชาอนุกรมวิธาน อนุกรมวิธานทำอะไรนะทำสามอย่างพูดพร้อมกันนะลูกจัดจำแนกตั้งชื่อระบุชนิดพูดสิลูกจัดจำเลยนะคะจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตสองเอาสิ่งมีชีวิตมาตั้งชื่อและระบุว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตอะไรอ่าจัดจำแนกตั้งชื่อระบุชนิดโอเคนะนี่คือสามกิจกรรมในวิชาอนุกรมวิธานอ่ะกิจกรรมแรกค่ะคือกระบวนการจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตออกเป็นหมวดหมู่เราเรียกว่ากระบวนการ classification อ่ะโดยเขาจะมีการลำดับนะคะจากใหญ่ไปเล็กก็คือจากความใกล้ชิดน้อยไปความใกล้ชิดกันมากๆเรียงจากใหญ่ไปหาเล็กเป็นแบบนี้หนึ่งใหญ่ที่สุดเลยลูกเขาเรียกว่าโดเมนนะคะนี่คือโดเมนนะคะในโดเมนจะมีความใกล้ชิดกันเข้ามาเขาเรียกว่า kingdom หรือเรียกว่าอาณาจักรโอเคนะใน kingdom ใกล้ชิดเข้ามาอีกเขาจะเรียกว่าไฟลัมนะคะหรือในพืชเขาจะใช้คำว่า division ก็ได้ใช้ได้เหมือนกันนะคะแล้วมีคำว่า class ในไฟลัมก็จะมี class โอ้ยใกล้ชิดกว่า class เป็น order ใกล้ชิดกว่า order จะเป็น family family เราเรียกภาษาไทยว่าวงนะคะใกล้ชิดกันในระดับวงใกล้ชิดกว่าวงก็จะเข้ามาอีกเป็น genus genus คือระดับสกุลเลยนะคะและสุดท้ายใกล้ชิดกันที่สุดผสมพันธุ์กันได้ได้ลูกที่ไม่เป็นหมันสืบทอดกันต่อไปได้เราเรียกว่าสปีชีส์อ่ะใหม่นะเรียงจากใหญ่ไปหาเล็กเพราะฉะนั้นเราต้องจำให้ได้อ่ะถ้าจำได้ก็ได้แต่ถ้าจำไม่ได้ครูมีทริคมาให้ในการจำอ่ะพูดตามสิลูก